มาติดตามเรื่องของรัสเซียแล้วก็ตุรกีกันบ้างนะคะ ซึ่งทางผู้นำรัสเซียวันนี้ได้ลงนามในมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของตุรกีวันนี้ค่ะ เพื่อที่จะแสดงความไม่พอใจที่ผู้นำตุรกีไม่ได้กล่าวคำขอโทษหลังจากที่ได้มีการยิงเครื่องบินรบของรัสเซียจนตกนะคะ ซึ่งมาตรการดังกล่าวมีผลบังคับใช้ทันทีค่ะ
Что мы
นายวลาดิมีร์ ปูตินประธานาธิบดีลงนามในคำ
считаем абсолютно необъяснимыми предательские удары в спину от тех, ком мы
สั่งคว่ำบาตรทาง เศรษฐกิจต่อตุรกี แล้วโดยมีการเผย แพร่มาตรการดังกล่าวทาง
террористической борьбы.
เว็บไซต์ของรัฐบาล
Имею в виду
และให้เหตุผลว่าเป็นการปกป้องพลเมืองชาวรัสเซีย
трагических событий
จากเหตุอาชญากรรมและกิจกรรมที่ผิดกฎหมายต่างๆ
жестоких вреда и ущерба,
แต่จุดประสงค์หลักสำคัญก็เพื่อเป็นการ
не обещание наказать преступников за
ตอบโต้ต่อกรณีที่เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ของตุรกี ยิงเครื่องบินรบของรัสเซียตกบริเวณพรมแดนซีเรีย จนเป็นเหตุทำให้นักบินชาวรัสเซียเสียชีวิตหนึ่งคน นาวิกโยธินที่นำเฮลิคอปเตอร์เข้าไปช่วยเหลือเสียชีวิตอีกหนึ่งนาย เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งนายปูตินรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่นายเรเจฟเทยิฟ แอร์โดอาน ประธานาธิบดีของตุรกี
Сознательно загоняет
ยังไม่ยอมกล่าวคำขอโทษต่อรัสเซีย
российско-турецкие отношения в тупик.
ค่ะ การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของรัสเซียในครั้งนี้ครอบคลุมถึงการยกเลิกนำเข้าสินค้าบางชนิดจาก
Мы Ben üzgünüz. Biz böyle olmasını
ตุรกี
arzu etmezdik.
โดยนายปูตินได้สั่งการให้รัฐบาลเตรียมหาสินค้าจากแหล่งอื่นๆมาแทนที่ และจะประกาศรายชื่อสินค้าที่ยกเลิกการนำเข้าจากตุรกีทั้งหมดในวันจันทร์นี้ รวมถึงจะมีการควบคุมการดำเนินงานของธุรกิจตุรกีในรัสเซีย และนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไป มาตรการสั่งห้ามบริษัทรัสเซียรับชาวตุรกีเข้าทำงานใหม่ ก็จะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการด้วย ส่วนแรงงานชาวตุรกีที่เข้าทำงานก่อนหน้านี้จะไม่ได้รับผลกระทบค่ะ นอกจากนี้มาตรการดังกล่าวยังรวมถึงการห้ามเครื่องบินเช่าเหมาลำจากรัสเซียเดินทางเข้าไปยังตุรกี และมีคำสั่งห้ามบริษัทท่องเที่ยวของรัสเซียงดขายทัวร์เดินทางท่องเที่ยวไปยังตุรกีอีกด้วย รัสเซียถือว่าเป็นประเทศคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของตุรกี โดยจะนำเข้าสินค้าประเภทอาหาร ผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งสิ่งทอ และยังถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆที่ชาวรัสเซียนิยมเดินทางไปพักผ่อน โดยเมื่อปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวรัสเซียเดินทางไปยังตุรกีถึงกว่า สาม ล้านคน ขณะที่ปัจจุบันยังมีชาวตุรกีอาศัยอยู่ในรัสเซียไม่น้อยกว่า สองแสน คน ก่อนหน้านี้นายแอร์โดอานผู้นำตุรกีมีท่าทีที่แข็งกร้าวไม่แพ้กันนะคะ ยืนกรานว่าตุรกีจะไม่ขอโทษต่อกรณียิงเครื่องบินตก เพราะถือเป็นสิทธิที่ถูกต้องที่จะปกป้องอธิปไตยเหนือน่านฟ้าของตัวเอง แต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานายแอร์โดอานก็แสดงท่าทีอ่อนลง กล่าวว่าเขารู้สึกเศร้าใจกับเหตุการณ์ดังกล่าว และหวังว่าจะมีโอกาสได้พูดคุยทำความเข้าใจกับนายปูติน ในระหว่างเข้าร่วมประชุมโลกร้อนที่กรุงปารีสในช่วงสุดสัปดาห์นี้ โดยโฆษกส่วนตัวของผู้นำรัสเซียยอมรับว่าทางการตุรกีร้องขอจะเข้าพบผู้นำรัสเซียจริง แต่ยังไม่ได้มีการนัดหมายกำหนดวันเวลาที่แน่ชัดค่ะ